พี่วินนี่ถ้าเกิดมาต่อหน้าตรงนี้นะฉันจะเตะให้ล่วงเลยก็ดู
ตึ้ง เราอยู่ฝั่งนี้ นะเหมือน
ตีเลยปะ
จะเตะให้ล่วงเลย
ป้า
จะเตะให้ล่วงเลย
ป้างลงเลย
ใช่ไหมจ๊ะ ปัง ปังปังตีเลยไอ้แจ็คช่วยด้วยพี่โดนลุม
โดนลุมบ้าอะไรเห็นน้องป้าอยู่คนเดียว
มีจังหวะนะตีตีแล้วมีหยุดตีแล้วมีหยุดนะปล่อยให้เล่นไปบ้างป้าป้า
ปังปังปังโอ้ยไอ้แจ็คช่วยด้วยพี่โดนลุม
โอ้โหโดนลุมบ้าอะไรเห็นน้องป้าอยู่คนเดียว
แต่ใครให้ภาพชัดสินะ
ไม่โดนลุมบ้าก็โดนปันก้า นี่น้องฝ้ายมาเมื่อไหร่เนี่ย
ยังจะถามอีกนี่นัดฉันไปดูหนังตอน9 โมงเอ้ยนัดฉันไปดูหนังกี่โมง
แล้วมีตรงหนังกี่โมง
9 โมง
แล้วนี่กี่โมงถ้าเราถามถ้าจะเล่นต่อนะ
เออ
อ่ะ
นัดกันไปดูหนังกี่โมง
ยังจะถามอีกนัดฉันไปดูหนังกี่โมง
9 โมง
9 โมง
ตอนนี้กี่โมง
แล้วนี่กี่โมง
4 โมงเย็น4 โมงเย็นอุ้ยลืม
โอ้ยลืมขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
นี่อย่าไปเชื่อมันป้าย มันเนี่ยมันหลีหลานสาวนะเนี่ย
จริงเหรอนั่นหรอ
ไอ้
ลืม
เบื้องหลังทีมงาน
เอานี้ก่อนลืมใช่ไหมฉันลืมใช่ไหมเอานี้เป็นพวก
ถ่ายวิดีโออยู่
ลืมอุ้ยลืมใช่ไหมน้าหนอมฉันลืมนะ
ไม่จริงนะไม่จริงไม่จริง
จริงนะไม่จริงเนี่ยป้ายอย่าไปเชื่อมัน
มันมาหลีหลานสาว
อย่าไปเชื่อมันมันมาหลีหลานสาวนะเนี่ย
อ๋อถ้างั้นต้องใช่ก่อน ฉันลืมใช่ไหมนะหนอม
ฉันลืมใช่ไหมน้าหนอม
ใช่มันลืมจริงเพราะมันมาหลีหลานสาวจนลืมหลีหลานสาวจนลืม
ฉันลืมใช่ไหมน้าหนอม
ใช่มันลืมเพราะว่ามันมาหลีหลานสาวฉันจนลืมอ่ะ
อ้าวหนอมไม่ได้ช่วยกันเลย
จริงเหรอนั่นหรอ
จริงดิไม่เชื่อถามหลานฉันดูดิ
จริงไหมเธอ จริงจ้ะ
โอ้โหชุดใหญ่
นะรอจังหวะนะให้เขาชู้ก่อนนะชู
ยิ้ม
้
จริงไหมเธอดิ
จริงไหมเธอ จริงจ้ะ
ป้า แน่นอน
แน่นอนเลย
แน่นอน
โอ้ยช่วยด้วยครับหมอช่วยด้วยครับ
หมอไม่อยู่
ไม่อยู่เหรอ
ว่างั้นพี่ไปตามให้นะ
พี่ไปตามให้
ไม่ต้อง
กระเป๋าต้องคืนแล้วต้องกระเป๋าแล้วเลยใช่ไหม
เดี๋ยวตีเสร็จ
พอจะไปตามอ่ะนะ
ไม่ต้อง
เดี๋ยวพี่ไปตามหมอก่อน
ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันตีเสร็จแล้วฉันไปหาเอ้ยฉันไปตามหมอมาหาให้เองอะไรวะฉันจะไปตาม
แล้วจะหมอมาทำแผลเอง
เดี๋ยวตีเสร็จแล้วฉันตามหมอมาทำแผลให้เอง
เดี๋ยวก่อนโอ้ช่างมีน้ำใจจริง
แม่คุณช่างเป็นคนที่มีน้ำใจจริงๆ ชุดใหญ่
นี่ไงคนเจ้าชู้
หยุดเลยหยุดเลยพี่เป็นพยานได้หยุดเลยหยุดก่อนหยุดก่อน
เดี๋ยวจะเข้า
แจ็คมาสิแจ็คช่วยสิทำอะไร
มึง นี่แหละที่ช่วยพี่ได้
แอบสะกิดหลังจับแขนกันด้วยเมื่อกี้
มีโอบมีโอบด้วยเมื่อกี้มีโอบ
หยุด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 เลยหยุดหยุดหยุดใจเย็นใจเย็นหยุดเลย
ต้องตาไม่กระพริบ
งั้นต้องถามป้ายทำไมอ่ะตีทำไมเนี่ย
มีอะไรกันเนี่ยฮะ
ตีทำไมตี
ตีทำไม
ทำไมก็ไปจีบหลานน้าหนอม
ก็ไปจีบหลานนะน้องเขาเนี่ย
ไม่รู้เหรอ
เออ
อุ้ยไม่ได้จีบ
ไม่ได้จีบอะไรเลยพี่เป็นพยานได้
แค่โอบแค่โอบนิดเดียว
แค่โอบไหล่นิดเดียวน้องเผลอ
โอบไหล่ ให้ชัดนะโอบไหล่นิดเดียว
โอบไหล่นิดเดียวเอง
มึงจะออกมาทำไมแล้วเขาก็ปล่อยไอ้นี่ถูกตีแล้วหนีสิ
โอบไหล่นิดเดียวเองเอาเลย เอาเลย
อะไร
โอเคได้
โอบเลยมีแอบโอบไหล่ด้วยมือด้วยจะร่วงหรือจะออก
จะตีให้ล่วงตรงนี้เลย ล่วงดีกว่า